สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาทำปี่ซังข้าวนะครับ ปี่ซังข้าวนะครับ ที่เป่าให้มีเสียงนะครับ ติดตามรับชมนะครับ วิธีทำ สวัสดีครับ วันนี้พามาทำปี่ซังข้าวนะครับ ที่เป่าในคลิปเมื่อกี้นะครับ วิธีการทำปี่ซังข้าวนะครับ ปกติก็จะใช้เคียวนะครับ พอดีไม่มีเคียวนะครับ ต้องใช้มีดนะครับ คือเราจะเอาความยาวแล้วแต่ชอบนะครับ ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งให้ดีนะครับ เด็กสมัยใหม่เขาอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ เรื่องการทำ เพราะว่ามันเป็นของที่ทุกวันนี้มันก็เริ่มโบราณแล้วแหละนะครับ แล้วเราก็นะครับ กดนะครับ กด เป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรมันนะ ถ้าเป็นปี่เขาจะเรียกไอ้ที่ไว้ใส่เสียบ ไว้เสียบเป่าเป่าอะนะครับ โอ้ย จำไม่ได้นะครับ มันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ พอมันนิดหน่อยเนาะ เราก็นะครับ นี่ทำให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้มันโค้งๆ โป่งๆ นะครับ ให้มันโป่งๆ ออกนี่ครับ นี่มันจะเป็นโป่งๆ อย่างนี้นะครับ ก็ดันๆ นะครับ นี่ให้เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วมาดูรูนะครับ รูมันนะครับ รูมันก็ต้องเอาอะไรเสียบนะครับ อย่าให้มันตันนะครับ เดี๋ยวลมมันไม่ออก มันไม่มีเสียงนะครับ เป่าแล้วมันจะเพราะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เราก็เอาซังนี่แหละนะครับ ซังนี้เราก็เอามันเล็กๆ หน่อย ไม่เคยสอนที่ไหนนะครับ นี่เพิ่งสอนที่นี่นะครับ ใครอยากเรียนมาเรียนได้นะครับ คอร์สละ 199 บาทนะครับ เอาไปทำมาหากินได้นะครับ วิธีนี้นะครับ ไปหลอกฝรั่ง ฝรั่งเชื่อเลยนะครับนี่นะครับ เสียบ เสียบเนาะ เสียบเนี่ย เสียบให้มัน เด็กหน่อยเชฟ เสียบนู่นนะ เสียบนะครับ เสียบให้มันอะไร ให้มันทะลวงอะ ทะลวงรูมันนะครับ มันจะมีซังๆ อยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะได้ปี่ เขาเรียกว่าปี่ซังข้าวนะครับ เดี๋ยวจะเป่าให้ชมนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย สุดยอด